หลังการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงรายประกาศว่าในช่วงเที่ยงของวันนี้ชาวเชียงรายจะสามารถกลับมาใช้น้ำประปาได้ตามปกตินั่นทำให้รอยยิ้มที่จางหายไปของชาวเชียงรายกลับมาอีกครั้งเพราะผู้ประสบภัยทุกคนต่างหวังที่จะกลับเข้าบ้านของตนเองให้เร็วที่สุดแต่เมื่อไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากตักดินออกไปเท่านั้น และทันทีที่น้ำประปาไหลชาวบ้านจึงรีบเข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำที่พัดพาดินโคลนเข้ามาจำนวนมาก
มาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะแม่
ดีใจมาก หลายวันแล้วเนาะไม่ได้ใช้
พอมาปุ๊บยังไงบ้างแม่พอน้ำมาปุ๊บสิ่งแรกที่ทำเลยคือ
ล้างบ้านเลยค่ะ
รอมานานแล้ว
ใช่ หลายวันแล้ว
มันเดือดร้อนยังไงบ้างคะตอนที่มันไม่
มันอึดอัดอะค่ะ แบบ มันทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีน้ำเนาะ ไฟไม่มีน้ำไม่มีไฟยังพอทนนะ <laughs> ไม่มีน้ำเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยค่ะ
น้ำไม่ไหลเหรอคะ มัน หลายอย่างอะค่ะ มันต้องใช้น้ำหลายอย่างเนาะ เข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรก็ต้องใช้น้ำ ลำบากกันหมดอะค่ะ ต้องไปขออาศัยน้ำเขาบริจาคเอา
เอาอย่างมาตันซักอย่างตีนอนชลีตีนอนตู้เย็นไปหมดผลไปกองขว้างหมดอะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เดือดร้อนขนาดนักก็คือบ่มีตีนอนก็ถ้ามันกลับเข้าได้อะดีใจที่สุดในโลกกว่าหวยรางวัลที่หนึ่งก็นะเจ้า
ในการอาบน้ำล้างตัวพวกนี้นะคะ ค่อนข้างลำบากค่ะ ก็คือไม่มีน้ำใช้ แต่วันนี้ก็มีน้ำประปามาช่วยแล้วก็ ดีใจขึ้นค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในรอยยิ้มของชาวบ้านชุมชนดอยทองตำบลเวียงอำเภอเมืองเชียงรายที่ยิ้มออกมาได้อีกครั้งหลังน้ำประปากลับมาไหลตามปกติ โดยฮีโร่ในครั้งนี้มาจากความร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนโดยเฉพาะการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงรายที่เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนจึงเร่งซ่อมแซมทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ระบบผลิตน้ำประปากลับมาใช้งานได้โดยขณะนี้การผลิตน้ำประปาสามารถผลิตได้70%หรือ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงพร้อมเตรียมแผนในอนาคตที่จะทำให้ระบบน้ำประปาสามารถจ่ายได้แม้เกิดภาวะวิกฤตแบบนี้
เนื่องจากน้ำมันสูงมาก เป็นปรากฏการณ์อาจจะเป็นรอบ 80 ปีด้วยซ้ำไป ทีนี้หลังจากนี้ได้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นแล้วว่าประปาจะมีหลังจากนี้จะมีการขอรับการจัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุงเพื่อให้ระบบมันเสถียรขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าต่อไปนี้ต่อให้ท่วมทั้งพื้นที่ในส่วนของการกู้ระบบมันจะได้เร็วขึ้น
เราก็พยายามทุ่มเท ทำงานเพื่อฟื้นฟูทั้งวันทั้งคืนเพื่อ ได้มาวันนี้ซึ่งเราได้จ่ายน้ำให้พี่น้องเราแล้วเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องที่อยู่ทางด้านปลายน้ำก็อดใจรอและเราจะพยายามผลักดันน้ำไปถึงปลายทางโดยเร็วที่สุดครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายชุมชนที่ชาวบ้านใจจดใจจ่อรอคอยให้น้ำประปากลับมาไหลเร็วๆเพราะอยากเข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือนเนื่องจากกลัวว่าดินจะแข็งตัวหากปล่อยไว้นานจะยากต่อการชะล้างทำความสะอาดซึ่งบางคนรอไม่ไหวเลือกมารับน้ำที่จุดบริการน้ำประปาเคลื่อนที่ที่ตั้งอยู่บริเวณ5แยกพ่อขุนเพื่อชำระตัวให้หายคลายร้อนไปก่อนบางคนเที่ยวไปเที่ยวมาหลายรอบเพื่อรีบนำน้ำไปใช้อุปโภคบริโภคระหว่างรอน้ำประปากลับมาไหลอีกครั้ง
ในจังหวะที่เรากำลังทำความสะอาดมันก็เหนื่อยเนาะ ทั้งแปรงทั้งไม้กวาด ยาสีฟันเครื่องทำความสะอาดกลายเป็นว่าน้ำไม่ไหลถ้าหนักกว่านี้ก็คืออาจจะ ดินจะแห้งอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำความสะอาดยากอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นแล้ว
เอาน้ำไปใช้ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวค่ะเราใช้เวลาล้างหน้าไม่มีน้ำใช้เลยมีน้ำแพ็คก็ขอที่นี่ไปค่ะไปกินค่ะถ้าไม่มีน้ำใช้ไม่มีอะไรจะใช้เลย
แต่ว่าถ้ามาแล้วมันจะช่วยยังไงเราได้บ้างแม่
โอ้ได้เยอะเลยเพราะว่าอาจจะได้ล้าง ที่น้ำเข้าน้ำมันท่วมมาบ้านนะคะ
สำหรับสถานการณ์แม่น้ำกกขณะนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วระดับน้ำลดลงเหลือ 6 เมตรไม่มีน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าสู่ชุมชนทำให้ตอนนี้ในเขตตัวเมืองเชียงรายเหลือเพียงขั้นตอนของการฟื้นฟูความเสียหายเพื่อให้ชาวเชียงรายกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งรวิวรรณ สมรภูมิสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน